ก่อนไปทำงานพี่น้อง เห็นตะเว็นกำลังโผล่ขอบฟ้านะครับ หมอกครับ หนาวนะครับตอนนี้ หรือว่าผมมาหลวมไปทำงานเช้าโพดก็บ่ กำลังสิเดินทางไปเฮ็ดงานนะครับ ถ่ายภาพบรรยากาศข้างทางให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าแหละครับผม บ่ได้ถ่ายโดนแล้วนะครับผม หลังจากที่ไม้เซลฟี่หัก ก็เลยบ่ได้ถ่าย ถึงยากงานนำแน่นั่นล่ะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายนะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศถ่ายให้เบิ่ง บ่ได้ถ่ายโดนแล้ว ก็ถือว่า ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับ กดแน่บ่กดแน่ก็ตามสบายนะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามานะครับผม ผมจะซูมไปเบิ่งนะครับผม โอ้ นี่ครับ ภาพบรรยากาศตะเว็นนะครับ ภาพบรรยากาศ ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ เอา ส่ำนี้นะครับพี่น้องเนาะ จะได้ไปทำงานนะครับผม เอา สวัสดีครับ